สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามช่องเคนดี้มักจกนะครับเนาะเมื่อนี้ก็สิ เลิกจากงานมากก็สิไป เกี่ยวหญ้าครับ ให้งัว ถ้ากินครับกำลังท้อง ได้5 เดือนครับตัวนี้เป็นลูก ชาโลเล่ครับ เลือดเด็กสูงแน่ อยู่ในคอก ตัวนี้ก็ท้องนะครับ ประมาณ5 เดือนคือกัน สองตัวนี่ก็คือ ผสมแองกัสทั้งคู่ครับ ว่านานเกินรอ เดี๋ยวไปเกี่ยวหญ้ากันครับ อันนี้ก็ย่ายนั่งพักผ่อนไปบีเอ็ม บีเอ็มเฮ้าไป ไปเกี่ยวหญ้าเฮ้าไปขึ้นรถไป มา ขึ้นรถเร็ว มาตีละไปเกี่ยวหญ้าปะ เป่าไปเกี่ยวหญ้าปะ ขึ้นรถเร็วบีเอ็มมา มามามา ขึ้นรถเร็ว ไป ไปเร็วไปเกี่ยวหญ้าปะ บีเอ็ม มาเร็ว มาเร็ว ไปบ่นี่ไปบ่ เอิ้นก็บ่มาว่าจังนึงนะ มาเร็วเอ็ม มา ไปเกี่ยวหญ้าไป ไปเร็วขึ้นรถไป โอ้บ่จะขึ้นทางหลังบ่ บ่ขึ้นก็อย่าขึ้น ไปขึ้นรถไป มาเด้อมาเด้อ ยิงยิง ไม่ขึ้นก็อย่าขึ้น เอ็มขึ้นมา แน่แน่โอ้โหทีอีก โหทีอีกโหทีอีกโหทีอีก โหทีอีกโหทีอีกนั่งหลังเลย เกี่ยวหลายๆไว้มื้ออื่นต้องเกี่ยว เกี่ยวหญ้าแล้วแล้วก็สิให้น้ำนี่พี่น้องที่นี่ มาเบิ่งเสมอเดี๋ยวมันให้ได้ที่ละจักหัวประมาณ6หัวนี่ล่ะ เสมอ แรงเคิง แห้งเจออยู่ด้วยล่ะ ประมาณ ถึงว่า3ถึงประมาณนี้ เอา อะไรเป็นไง โอ้ ไปเนาะ รู้สึกว่าหญ้ามันอยากเน่า เกี่ยวบ่ทัน ตอนนี้เปิด6 7 8หัว ตอนนี้เปิด8หัว ถ้าเมิดแรงเครื่องเปิดได้8หัว พอเม่นแยกนี่ นิ้วหนึ่ง ลาท่อขึ้นหัวสปริงเกอร์นี่6หุน กับประมาณนี้แหละก็คือข้อใส่เนาะครับเนาะ เพราะว่า งัวก็บ่หลายโต จังว่าหยามอยากแก่ หญ้าแก่ยามแล้งเขาเจ้าว่า เกี่ยวบ่ทัน ให้บ่โดนครับก็อยู่ประมาณ ซ้ำนี่ก็คือให้ประมาณ15 นาที เพราะว่าให้ซุมือบางมือถามมันซุ่มหลายเขาก็มาเบิ่งว่า มันความชื้นความอันแห้งความระเหยของน้ำสิหลายบ่หน้าแล้ง ก็มาเบิ่งเอาก็มาเบิ่งมาแหวกหญ้าเบิ่งถ้าเพิ่นมีความชื้นอยู่เขาก็บ่ต้องให้ก็เว้นไปครับประมาณให้15 นาทีก็ต้องโดน ค่าไฟก็บ่เปลือง สุดยอด